เรายังสงสัยว่าเห็นที่อื่นเขาบินนะ อันนี้มันอยู่ที่ความจำเป็น คุณโยมเชื่อไหมล่ะ ถ้าไม่ออกไปรับบาตร พระญาติโยมบางที ไม่สะดวกที่จะมาวัด เขาเรียกว่าปรับเป็นไปตามกาล แล้วทีนี้ ลูกพระลูกเณรอยู่วัดเยอะ ข้าวปลาอาหารไม่เพียงพอ นี่คือเหตุผล อย่างหนึ่ง นี่แหละ ท่านอาจจะเห็นว่าทำไมบางวัดเขาบิณฑบาตบางวัดไม่บิณฑบาตอันนี้คือเหตุผลนะคุณโยม คุณโยมใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาเอาเองก็แล้วกันมันใช่ไหมมันเหมาะสมหรืออะไร ตามกาลเวลาไหมนั่นแหละ เราเนี่ยต้องใช้สติปัญญา เห็นไหมขนาดกล้องของเราเนี่ยเราตั้ง แท่นยังเอียงเลย นี่แหละเห็นไหมคุณโยม งบประมาณที่จะนำมาซ่อมเนี่ยโหไม่ต่ำกว่าหลักแสนแน่นอนอยู่แล้ว นะ นี่แหละเพราะอย่างนี้แหละ ใช่ว่าวัดเล็กๆ จะได้รับการอุปถัมภ์มากมาย อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นพึ่งของตนบจพวัดช่วยพระก็1,000พระภิกษุตายแล้ว มรณภาพแล้ว นี่แหละเป็นอะไรล่ะคุณโยม เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา เสียเงินอีกแล้วนะ ไม่ใช่ว่าการตายแล้วไม่ได้ ใช่ว่า จะได้เงินนะคุณโยม พระภิกษุ เสียเงินนะ เป็นฌาปนกิจศพเขาเรียกว่าบชวเขาเรียกว่าบชพหรือวัดช่วยพระ นี่แหละเราช่วยซึ่งเหลือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มันก่อให้เกิดอะไรคุณโยม ความรักความสามัคคีอันดับเบื้องต้นเลย นะแล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมทานพ่อญาติโยมมาช่วย ในการจัดงาน ฌาปนกิจศพ นะ เหมือนกับพ่อญาติโยมนี่แหละเวลามีงานฌาปนกิจศพพ่อญาติโยมก็มาช่วยกัน คนละ5 บาท10 บาท ในการซื้อน้ำปานะในการประกอบพิธีกรรม อาหารการกิน ที่ก็จัดขึ้นอย่างนั้นเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการ น้อมระลึกถึงคุณงามความดี อย่างที่ว่าถ้าเกิดเราไม่จัดงานอะไร3 วัน 3 คืน 7 วัน 7 คืนก็ได้ เสียชีวิตปุ๊บมรณภาพปุ๊บเผาเลย บนกองฟอน นั่นแหละคุณโยมไม่จำเป็น แต่ที่เราจัดขึ้นเพื่ออะไร เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความ คุณงามความดีของผู้วายชน นะ นี่แหละ เพียงแค่นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ลักษณะคล้ายๆกับว่า เป็นกิจกรรมทางประเพณี นี่แหละ นะสำหรับวันนี้เนาะเราก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายในเช้านี้นะ ท่านก็คงจะ เข้าใจว่า ทำไมเขาถึงออกรับบาตรในวันพระ ทางสำนักเราทำไมถึงไม่รับ เรานั้นน่ะเป็นสำนักเล็กๆอัตหิอัตโนนโถตนเป็นพึ่งของตน นะมีสำไหนก็กินสำนั่นแหละ นะคุณโยม นะ มันไม่มีซ่อมก็ปล่อยมันพังอย่างนี้แหละก็แค่นั้นเอง นะเป็นไปตามกาลเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้ามันพังปุ๊บ มันถึงจะมีคนมาซ่อม เพราะว่าอะไร ความเห็นใจตรงนี้จะอาจจะมีก็ได้ คุณโยมเข้าใจไหมว่าบางทีนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาฉุกละหุกขับขันขึ้นมา คนอื่นเขาอาจจะมองเห็นคุณงามความดี นะ ใช่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยมีแต่พูดจา พูดเรื่อยเปื่อยไป พูดทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจเขาเรียกว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ นะ หลายๆอย่าง นะอย่างคุณโยมก็คงจะรู้เนาะอย่างนั้นแหละมันเป็นลักษณะนี้ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำมันเป็นลักษณะไหน นี่แหละคุณโยม นะ ถ้าเราไม่ช่วยเขาเราก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมคนอื่น นี่ลักษณะนี้ นะก็นี่แหละโปรดใช้ปัญญา ความรู้ที่เรามีประสบการณ์ชีวิตของคนเรา ทุกคนมีความสามารถหมด แต่ความสามารถของทุกคนนั้นแตกต่างกัน นะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอยุติ การ live stream